สิ่งที่ตนเองไม่ต้องการ ก็จงอย่ายัดเยียดให้ผู้อื่น ฝันเห็นศัตรูคู่อริ ทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันเห็นคู่อริ หรือศัตรู ทำนายว่า ในช่วงนี้ขอให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุไว้บ้าง หรือเรื่องสุขภาพของตนเอง หากศัตรูคู่อริเป็นหญิงในความฝัน ผู้ฝันจะมีโชคลาภภายหลัง และโชคลาภนั้นจะเป็นหญิงที่นำมาสู่ผู้ฝัน หากคู่อริหรือศัตรูในฝันนั้นเป็นผู้ชาย ทำนายว่าให้ระมัดระวังคำพูดไว้บ้างในช่วงนี้ หากไม่ใช่เรื่องของเรา หากผู้ใดฝันว่าได้ต่อสู้ชกต่อยกับศัตรูคู่อริ ในความฝัน ทำนายได้ว่า ผู้ฝันจะเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม ปัญหาที่เคยหนักใจจะเริ่มคลี่คลาย การเงินเริ่มจะมีรายรับเข้ามา โชคลาภจะได้จากบุคคลที่ใกล้ชิดตัวผู้ฝัน ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นศัตรูคู่อริ ตัวเลขที่ได้คือ 2 6 5 หรือ 7 อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ เพราะองค์ประกอบในความฝันนั้น จะเป็นตัวแปรที่สำคัญ ที่จะทำให้ตัวเลขนั้นมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ